ในโลกของสัตว์ที่เร็วที่สุด หลายคนอาจนึกถึงเสือดาวหรือม้าแข่ง แต่ความจริงมีสัตว์ที่สามารถทำความเร็วได้สูงสุด ซึ่งเหนือกว่าที่เราคิด นั่นคือนกอินทรีหัวล้าน ที่สามารถบินได้เร็วถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีสายพันธุ์อื่นที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน เช่น เสือดาวที่สามารถวิ่งได้ถึงไม่เกินสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ในการไล่ล่าเหยื่อ แต่ถ้าเราพูดถึงความเร็วในน้ำ ป่า เหวทะเล ก็ไม่ควรพลาด เพราะสามารถว่ายน้ำได้มากกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่เปลือกหอยที่เร็วที่สุดกลับเป็นปลาทอร์มาน ซึ่งสามารถกระโดดจากน้ำได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตาม สัตว์ที่เร็วกว่า สัตว์บก และสัตว์น้ำคือแมงป่อง ที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะสั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากในธรรมชาติ แม้จะเป็นสัตว์เล็กและไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่ความเร็วของมันยังเป็นที่น่าตื่นเต้นในโลกของสัตว์ที่เร็วที่สุดในโลก